พ่อหมอช่วยฉันด้วย
พ่อหมออยู่นู่น
แล้วเองเป็นใคร
ข้าเป็นลูกศิษย์ข้าเพิ่งมาเรียนวันแรก พ่อหมอครับ มีคนมาหา
มีอะไรงั้นหรือ
ก็ไอผีใบข้าวสิออกอาละวาดใหญ่แล้วชาวบ้านเดือดร้อนกันไปหมด
ไอ้จุกเอาชุดปราบผีมา ในนามของพระเจ้า ข้าขอให้เจ้า
จานครับ นั่นมันผีไทยไม่ใช่หรอครับ
เออว่ะ งั้นเอาข้าวสารเสกมา
พ่อหมอไม่เห็นได้ผลเลย
อย่างนี้ต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วสินะ ไอ้จุกติดเครื่อง เอามันไม่อยู่ เหียนจริงๆ
ข้าวสารเสกเม็ดลีบเล็กแบบเนี้ย ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ไอ้จุกเอ็งเอาข้าวอะไรไหมข้า
ข้าวที่นาผมเองครับ
เอ็งใช้ปุ๋ยอะไร
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลยครับ
ทำไมไม่ใช้ปุ๋ยซุปเปอร์ดราก้อนล่ะ พอใช้แล้วต้นแข็งแรงโตไวเขียวนานต้านทานโรคต้องปุ๋ยซุปเปอร์ดราก้อน Let's go ยาคี